โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Survival นั่นเอง ซึ่งก็ในวันนี้ผมได้ออกมาตามหาเจ้ากริฟฟิน ซึ่งรู้ไหมเหตุที่ผมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เลยนะคือมันมีข้อผิดพลาดตอนแรกเว้ยก็คือไอ้นั่นนะทุกคน คือผมแบบ คืออัดคลิปกับเพื่อนไงแล้วทีเนี้ย มันไอ้นี่ โอ้โหแล้วผมโทรคุยกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยตัวแอปไม่สามารถบันทึกเสียงผมไว้ได้เว้ยแล้วนี้ก็เรียบร้อยดิ คลิปนั้นก็สูญเปล่าดีนะผม save ไว้ แต่ตอนนี้ ขอไปเคลียร์ทาเปก่อน ไปนู่นละ โอ้รู้จักระยะสายตาไปเลย เดี๋ยวผมขอ restore ใหม่ก่อน คือแบบเราห้ามคุยกับเพื่อนเลยอะคือถ้าเราจะโทรแชทอะ โอ้ยเพื่อนไม่สามารถออกคลิปได้ ก็ว่าอยู่อะไรมันแปลกๆวะ มันบอกว่ามีวัตถุประสงค์อะไรก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ เสียดายนะที่เขาไม่สามารถออกคลิปได้ เสียดายมาก โอเค ไม่เป็นไร คนเดียวก็คนเดียววะ แอปเราก็พอลงคลิปได้ก็แค่นั้นน่ะ แค่นั้นแหละ มีวัตถุประสงค์มาขวางทีเดียวคือเรียบร้อย กดให้มันตาม เอาไอ้ไอ้ไอ้กิฟฟอนไอ้จิวาย แล้วแล้วหนูลงอะไรเนี่ยลูก หนูไม่ต้องลงหนูอยู่ ปิ้ว เอ้ยไม่โดน เอออันนี้ก่อน ไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะ ไม่เป็นไรหรอกกิฟฟินเรามันบินเร็วอยู่แล้ว อยู่เฉยๆ เฮ้ย กำมันเออ ไอฟอนตามไป อืมตอนนี้ผมจะยิงไปด้วย ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ เฮ้ย โอ้โหนักแม่นปืน นักแม่นปืนในตำนานนายตาต้าครับอืมเออโดนแล้ว สลบ เรียบร้อย ล่วงแล้วล่วงแล้ว โอเค ตอนนี้ล่วงแล้วครับ ผมจะหยอด คิปเปิลให้เขาไปนะ แล้วก็จะซื้อยาคูณสามด้วย มา โอ้โห คลิปแรกเสียดายมาก เปิดตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้ต้องมาเปิดตรงนี้ โอ้ย คลิปนี้สั้น สั้นมากผมบอกไปเลย เม็ดเดียวล่วง ลูกดอกนี้แรงจัด บอกไว้เลย เดี๋ยวนะที่ไททันมันต้องจับด้วยปืนใหญ่ ถ้ามันไม่ต้องจับด้วยปืนใหญ่นะ ป่านนี้คือใส่แล้วอะ ไม่งั้นป่านนี้ผมจับไททันได้ตั้งนานแล้ว ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้ลูกปืนใหญ่อะ ดูทาเป อ่อนดอยเชียว ซึ่งก็การเทมเขาก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เดี๋ยวผม ขอเรียกออตเตอร์มาก่อนนะ ออตเตอร์ โอ ที ที นี่ไง ออตเตอร์ เรียกมา อุ้ยเล็บยาว อุ้ยว่ายี่สิบ คิดว่ากิฟฟินผมจะไหวไหม ไอฟอน ไอฟอนไม่ต้องสามสอง ไม่น่าไหวอะเอาตรงๆ มา กลับมาแล้วเมื่อกี้ มีธุระนิดหน่อยนะครับ เสียดายนะเพื่อนไม่สามารถออกคลิปได้นะ ตัวแอปมันไม่บันทึกเพราะมีเสียงวัตถุประสงค์มาแทรกนะ โอ้ยโคตรเสียดายเลย หมดกันนะไม่เป็นไร คนเดียวก็ได้ เอ้ยผมอยากรู้อะ เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้หรอก อยากรู้ไปทำไม เอ้ยผมอยากรู้ถ้าเกิดว่าผมเอาอันนี้ใส่ให้ เจ้า เล็บยาวกิมเป็นไงวะ ไม่ได้ ถ้าผมฆ่ามันทิ้งเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรกิฟฟินเรามาตีมันวงกว้างอยู่แล้ว นี่ไงตีในระยะพระเจ้าบอกไปเลย โอ้มันจะตายแล้วกิฟฟินเราก็ damage แรงเหมือนกันนี่ เฉพาะตอนที่เราขี่นะถ้ามันสู้เองนะรับรอง บนยันชาติหน้ากว่าศัตรูจะร่วง เออมันให้มันกินแค่เดียวพอ อย่าให้มันสองอันเดี๋ยวคิบเบิลไปอีก ออกมาสามอัน อันเดียวพอ อันเดียวก็ติดแล้ว เบอร์รี่กัน ทาเปจาราเร็วๆสัตว์เทคอีกหนึ่งตัวของบ้านเรานะครับทาเปจารา ตบมือเย้จะได้ทาเปจาราเป็นลูกแล้วเว้ย มันมีสูตร ชักดาบออกมา แล้วมันจะตื่น เห็นไหม อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ใส่อานเทคเข้าไป ถ้าพิจารณาร่างเทคนี่เท่มากบอกเลย ส่วนกิฟฟินตามมา ไป ปืนเทคชุดเทคไม่มีแต่มีอานเทค ของเทคชิ้นแรกของเราก็คืออานเทคนะ ไปเดี๋ยวผมพาทาวิจาระออกไปเตือนก่อน พาสสิบก่อน ผมจะให้ทาเปจาระผมลุยเดี่ยวเลย ฟันมานี่ อันนี้ครับ อืมกดซูมกล้อง แม่แล้วจะบินเอ้ย อ้าวแถวนี้มันก็มีสไปโนแล้วผมจะไม่หา ตรง โอ้ยเวลน้อยไม่เป็นไร ทาเปจาราผู้คิดกลัว วี เอส สไปโน ดูสิใครกันจะเป็นผู้ชนะ พร้อมแล้วก็ลุย ตืดตืดมวยคู่เอกครับผม ศึกนักมวย เอออย่านั่นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าคู่ต่อสู้เจ้าอยู่ตรงนี้เอ้ย เอ้ยลืมไป bug damage มันจะมีผลต่อสัตว์ธรรมชาติด้วยนี่หว่า อ่ามันหนีแล้ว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  เกือบลืมว่า bug damage มันจะมีผลต่อสัตว์ในธรรมชาติด้วย จะใช้ก็ดูดีๆนะ โอ้แต่ไปจะล่ามเกือบล่วง มาเนี่ย โอ้โห แต่มาสไปโนกลายเป็นฝั่งที่หนีเฉย หนีได้ไง สไปโน มึงคิดมึงห้าวเหรอเรียบร้อย ฟันนี้ตอนนี้ยังทันอยู่ ล่าเต่าสักตัว คลิปนี้สั้นมากบอกเลย มันไม่มีโอกาสได้จิกผมหรอกบอกเลย ไอไอเต่าเนี่ย ไหนเลื่อมเท่าไหร่นั้น ถามจริงนี่กูได้ใช้ bug damage อยู่ปะอ๋อใช้ใช้ใช้อยู่ใช้ เออถ้าเป็นจาราเราต้องอย่างนี้มันต้องเป็น ต้องเป็นสายฮอสอยู่แล้ว ถ้าเป็นจาราต้องเป็นสายโหด คลิปนี้สั้นมากบอกไปเลย สั้นสุดเลยมั้งเนี่ย กิฟฟินกิฟฟินน้ำตาลโอเค หืม เลตเตอร์ขึ้นมาปลือแล้วนี่ เดี๋ยวลองมากันลองลงมาดิ ไอเลตเตอร์ลงมา วีวีลงไปแล้ว ฝูงมา มา อึ๊บ อีฟิน ยังตามอยู่ยังตาม มันตามอยู่แล้วพี่นะ ไป เดี๋ยวว่ารีบบินกลับบ้านเดี๋ยวก็ อุ้ย อุ้ยทำไมแถวนี้สไปโน่เยอะจัง เยอะแท้ เยอะแท้ เอ้ยเอ้าตกน้ำ เอ้ยตกน้ำ ไอ้ทาเป้ อุ้ยทาเป้สวยปะเนี่ยเอ้ยตกน้ำอืมตกน้ำแค่นี้คือไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตกน้ำทีเรียบร้อยเออให้ทาเป้ไปจัดการ เฮ้ย เฮ้ยทาเป้โซโล่ได้ว่ะ เฮ้ยอย่างตึง ทาเป้เราโหดอยู่แล้ว เอ้ยทุกคนดูสิเราเห็นอะไร ฝูงอโล เจ้าเจ้าฝูงเวลห้าเหรอ โอ้เจ้าฝูงเวลห้า แสดงว่ามันต้องมาหักดาบโคตรน้อยแน่ๆอ่ะก่อนปิดคลิปขอ ขอสั่งเวยไอ้นี่หน่อยดิ นี่ผมปิดปิด passive แล้ว มาช่วยๆกันช่วยๆกันช่วยๆกัน มาช่วยๆกันมอนโต้มันตัวใหญ่ ถ้าใจสู้เองแล้วก็มีหวังตีนชาติหน้าแน่ เออกิฟฟินกิฟฟินกิฟฟินตีไปกิฟฟิน ตรงนั้นมันจะฟันหาเสร็จแล้วก็เข้าโจมตี โจมตีไปโจมตีไป อืม หนีแล้วหนีแล้ว ถามจริงทาเปจารากูเกือบร่วง เฮ้ย ทาเปจาราเกือบร่วง อุ้ยถ้าสู้หนึ่งหนึ่งไม่น่ารอด โอ้เดี๋ยวให้มันกินนี่ก่อน จะกินไหม ไม่ดีกว่า ไม่เสี่ยงนะเดี๋ยวมันกินจริงชิบหาย นะ แล้วเดี๋ยวผมบินลงเลยดีกว่า ตบมาได้ไหม เห็นมันอยู่ตรงเนี้ยโคตรหน้าหมันไส้เลยไอ้ม้านางงู มา แปลกใหม่มากเลยมีเหล็กมาด้วย ชอบมากอาร์เทค ไม่คิดว่าจะมีกับเขาด้วย ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้ว บินต่อไปเรื่อยๆบินต่อไป บินต่อไป บินต่อไป พัก stamina แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็จะถึงบ้านแล้วนะ ดิโพโดคัสกับเทอร์เบิร์ด เออคลิปหน้า ใจจริงอยากจับเทอร์เบิร์ดมาก คลิปหน้าจับเทอร์เบิร์ดกันดีกว่านะ เห็นอยู่ใกล้บ้านจับเลยไม่ต้องไปถึงป่าริบบูท ใกล้บ้านก็มีก็จับเลย จะได้ไม่ต้องมุ่งไปถึงป่าริบบูทอีก มีวะเนี่ย โอเค อืมสัตว์ที่บ้านเราได้เพิ่มมาแล้วตอนนี้ถึง ยี่สิบตัวยังอีกยี่สิบตัวที่เราสามารถจับได้ ถือว่าได้เยอะแล้วนะ มา ปกคลิปก่อน มา อืม โอเค โอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยอันที่อย่าลืม กดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ